สวัสดีค่ะโตโยต้าเพชรบูรณ์ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ โตโยต้าเพชรบูรณ์ยินดีต้อนรับค่ะ
วันนี้ลูกค้าสนใจเป็นรถรุ่นไหนคะ
ไปกันเลยค่ะคุณลูกค้า
ไปกันเลยค่ะคุณลูกค้า
รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Fortuner Legender เครื่องยนต์ 2008 ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ เป็นสีขาวมุกหลังคาดำนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของเราเลยค่ะคุณลูกค้า
ขอลองได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ดีไซน์สัมผัสได้ถึงความเรียบหรู
ห้องโดยสารกว้าง นั่งสบาย วิสัยทัศน์ดี หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อความบันเทิงได้อย่างอิสระ
ความปลอดภัยอุ่นใจทุกการเดินทาง พร้อมระบบความปลอดภัยก่อนการชน PCS
ว้าว ระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมหน่วงกลับ LDA
โอ้โห ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมชุดเซ็นเซอร์ Kick Activate ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
และยังมีกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพิ่มทัศนวิสัย ปลอดภัยยิ่งขึ้น
เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้าสัมผัสได้ถึงความเรียบหรูของ Legender ของเราแล้วใช่ไหมคะ
จองเลยไหมคะคุณลูกค้า
จองเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ